สุดยอดเลยครับ 16 สสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ พร้อมเป็นอะไหล่ให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ดีกว่าจะอยู่ให้พรรคก้าวไกลกดขี่ในฝ่ายค้านในรอบ 4 ปีนะครับแนวความคิดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ไม่เคยมีชุดไหนที่จะกล้าที่จะขัดมติพรรคได้เท่ากับ 16 สส ซึ่งเกินครึ่งหนึ่งที่สสที่เหลือนะครับถือว่าเป็นสสที่เหลือที่เขาต่อสู้ทางการเมืองมา และพรรคประชาธิปัตย์อีกส่วนหนึ่งที่โยกย้ายฐานเขาเรียกว่า แทบจะย้ายไปอยู่กับก้าวไกลเกือบหมดแล้วนะมันเป็นการย้ายที่แบบเป็นแผนการอีกแบบหนึ่งนะครับ หลายๆคนมองว่าเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์ทำไมถึงจะสูญพันธุ์ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาถ่ายโอนกลุ่มกัน แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มไหลออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ไหลไปกองอยู่ที่ไหนครับ มันก็ไปกองอยู่ที่ก้าวไกลนั่นแหละครับ กองอยู่ที่นั่นอย่างเดียว แล้วก็สสก็จะเทคะแนนไปช่วยเหลือกันอยู่ที่นู่น มันเป็นการที่แหกตาประชาชน อ้างว่า พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงอย่างท่วมท้น 14 ล้านเสียงเรียบร้อยแล้ว ที่ไหนได้นะครับส่วนหนึ่ง หลอกเสื้อแดงไปไอ้พวกเสื้อแดงที่เขาบอกว่าเขาจะ สู้เรื่อง 99 ศพให้ เขาจะสู้พาสู้สูงสุดให้ พาจัดการกับคนที่สังหารคนเสื้อแดงให้ที่ไหนได้ กลุ่มหลักๆเลยที่ออกคำสั่ง กลุ่มหลักๆเลยที่ทำให้คนเสื้อแดงต้องมีวันนี้ อีก 2 ปีจะหมดอายุความ พวกนั้นเขาไม่ได้แตะไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย แต่เขาจะแค่นะเป่าหูบอกเป็นวาทกรรมว่า เดี๋ยวจะช่วยนะ เดี๋ยวจะทำให้เสื้อแดงเนี่ย หลุดพ้นมลทินนะ อะไรทำนองเนี้ยคุณไปดูสิว่าเขาดูถูกเขาเหยียดเสื้อแดงแค่ไหน เขาไม่ได้ช่วยมึงหรอก ในความชัดเจนที่มันมีอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเนี่ยเขาหลอกให้ไปอยู่ด้วยเฉยๆ หลอกให้ไปกาคะแนนให้ แล้วก็ไปอยู่กับกลุ่มสลิ่มที่อ้างว่ากลับใจนะครับสลิ่มมันก็คือสลิ่มมายังค่ำเห็นไหมเจอคุณทักษิณปุ๊บสลิ่มเนี่ยทนไม่ได้สลิ่มเนี่ยมันเป็นอาการออกการครั่นเนื้อครั่นตัว อยากแบบว่าอยากจะกรี๊ดออกมาให้ได้ จนเป็นที่มาของว่าเขาถึงได้เทพรรคก้าวไกลไปขนาดนี้ และพรรคอื่นๆส่ายหัวให้ พรรคอื่นๆเขามองดูแล้วคือมันไม่ไหวแล้วจริง ๆ ครับ มันไม่ไหวแล้วจริงๆที่จะให้กับกลุ่มนี้ที่ใช้ความคิดแบบนี้ที่อ้างอิงว่าใช้ม.112 เนี่ยมาใช้ในการหาเสียงพรรคอื่นๆเขาไม่เห็นด้วย เดี๋ยวรอจุดจบแต่ละคนว่ามันจะเป็นแบบไหน เพราะว่าคุณจะอ้างว่าใช้ 112 เพื่อที่จะแก้ให้ดีขึ้น ก็สรุปแล้วคือไอ้พวกเสื้อแดงที่เขาไปอยู่ด้วย หรือไอ้พวกสลิ่มที่กลับใจที่อ้างนั้นที่ไปอยู่ด้วย ก็ไปผสมพันธุ์ข้ามขั้วกันเรียบร้อยแล้วทั้งเสื้อแดงทั้งสลิ่ม แล้วก็บอกว่าจะแก้ให้ดีขึ้น สรุปคือเขาจะ ขอใช้พระราชอำนาจแทนพระมหากษัตริย์ด้วยการที่เลียมากขึ้นกว่าคนอื่นเขา แล้วก็จะแบบว่าจะให้ยกย่องให้สูงส่งขึ้น ก็คือแต่ถ้าเผื่อขัดใจเขาเขาก็จะให้สมุนของเขาออกมาโจมตีสถาบันเล่นๆอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นการที่กระทำที่ไม่บังควรนะจ๊ะ จะบอกให้ สู้ต่อไปแต่ละบุคคล แต่ก็มองดูแล้วสรรเสริญเยินยอให้กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับกับ 16 สสที่คุณกล้าต่อสู้เพื่อประชาชนแบบนี้ สู้ครับ